ถ้าผมไม่โอเคก็คือไม่โอเคเว้ย แต่ถ้าผมโอเคอะสักบาทก็ไม่ต้องจ่ายคุณก็รู้นี่
โอ้ยทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะทำไมไม่อยู่ในห้อง
คุณจองห้องยังไงของคุณ ผมไม่เคยต้องนอนกับลูกค้าเลยนะ
จริงเหรอ
ถ้าเป็นอย่างนี้ผมยกเลิกสัญญาได้นะรู้ใช่ปะ
แต่คุณเซ็นสัญญาไปแล้ว
ในสัญญามันก็บอกนะว่าผมต้องนอนแยกห้องกับลูกค้า
คุณเอาจริงๆนะแค่นอนด้วยกันคืนเดียวอ่ะมันไม่เห็นเป็นไรหรอกถูกไหม
ไม่ถูก ถ้าผมไม่ยินยอมก็คือไม่ยินยอมไม่ได้ ไม่รู้อ่ะคุณต้องไปแก้ปัญหาเรื่องนี้
แล้วฉันทำไงฮะ
ผมจะไปนอนห้องคุณ
เอ้ยคุณ
อะไรผมจะไปนอนห้องคุณคุณจะไปนอนที่ไหนก็เรื่องของคุณเลย หรือว่า ถ้าคุณอยากนอนกับผมก็ได้นะผมไม่ถือ
นี่มันหาเรื่องกันนี่คุณคุณบอกว่าคุณนอนห้องเดียวกับลูกค้าไม่ได้แต่นอนห้องเดียวกับฉันได้เนี่ยนะฉันก็เป็นผู้หญิงนะคุณฉันก็เสียหายดิ
แล้วผมเป็นผู้ชายไม่เสียหายเหรอ ผมแค่มาเอนเตอร์เทนผมไม่ได้มาขายตัว
<laughs> โอ้
หัวเราะอย่างนี้คืออะไร
ถ้าคุณทำให้แอนิต้าพอใจนะเขาน่าจะให้คุณได้อีกเยอะเลย
ถ้าผมไม่โอเคก็คือไม่โอเคเว้ย แต่ถ้าผมโอเคอะสักบาทก็ไม่ต้องจ่ายคุณก็รู้นี่ได้นะอันนี้เก่งเหรอฮะไอ้เมื่อกี้ยังเก่งอยู่เลยไม่ใช่เหรอฮะคุณจะไปนอนที่ไหนก็ไปเลยผมจะไปนอนห้องคุณ